สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะพามาเที่ยววัดโพเก้าต้นนะคะ วัดโพเก้าต้นเนี่ยตั้งอยู่ที่หมู่ 8 ตำบลบางระจัน ค่ายอำเภอค่ายบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรีนะคะ ซึ่งตรงกันข้ามเนี่ยก็จะมีอนุสาวรีย์วีรชนค่ายบางระจันอยู่ตรงกันข้ามเลยนะคะ โดยจะเป็นสถานที่ที่วีรชนชาวบ้านบางระจันน่ะได้เคยใช้เป็นที่มั่นในการต่อต้านพม่าที่ยกกองทัพมาตีกรุงศรีอยุธยาเมื่อปีพ.ศ. 2308 นะคะ วัดเนี้ย มีทั้งความเก่าแก่และความศักดิ์สิทธิ์นะคะ วัดโพเก้าต้นเนี่ยก็จะเป็นวัดสำคัญอีกวัดหนึ่งนะคะของจังหวัดสิงห์บุรีที่มีนักท่องเที่ยวมาแวะกราบไหว้พระทำบุญกันอย่างไม่ขาดสายนะคะ ต่อมาเนี่ยทางชุมชนก็ได้มีการจัดตลาดขึ้นนะคะ ตลาดที่จะพาเพื่อนๆมาเที่ยววันนี้นะคะ จัดตลาดเขาเรียกว่าตลาดไทยย้อนยุคของบ้านบางระจันนะคะ เพื่อให้นักท่องเที่ยว ได้เที่ยวแบบครบรสนะคะ ทั้งไหว้พระทำบุญกินแล้วก็ช้อปปิ้ง และก็ยังส่งเสริมให้ชาวบ้านน่ะได้มีรายได้กันด้วยในชุมชนนะคะ ก็เนี่ยพาเพื่อนๆมาเที่ยววันนี้ก็มาเดินเล่น เพราะว่าก่อนที่จะมาเที่ยวเนี่ยเราก็ พาลูกชายเขา ไปมอบตัวที่โรงเรียนอนุบาลนะคะ ก็เลยไม่รู้จะไปไหนกันก็เลยชวนพ่อเขามาเที่ยวที่ตลาด บ้านบางระจันนะคะ ตลาดย้อนยุคเห็นไหมคะ ชาวบ้านเขาก็จะมา เนี่ยมาเปิดร้านเป็นร้านซุ้มเล็กๆเล็กๆคนละห้องคนละห้องนะคะ ตรงนี้ก็จะมีการโชว์การแสดงด้วยนะคะ ถ้ามีแบบวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาจะมีโชว์ตรงนี้นะคะ แต่ที่วันนี้ที่มาเที่ยวกันน่ะเป็นวันธรรมดาก็คือไม่ใช่วันธรรมดาโทษทีคือยังเช้าอยู่วันเสาร์ ยังเช้าอยู่เขาก็ยังไม่มีการโชว์นะคะ คนก็ยังไม่เยอะเพราะว่ามาตอนเช้าเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีศาลพ่อปู่ด้วยนะคะศาลพ่อปู่โพนะคะ อยู่ตรงต้นนี้ต้นโพนะคะ ตลาดตรงนี้จะกว้างขวางมากเลยนะคะ เพราะอยู่ในวัดเลยนะคะ พวกชาวบ้านเขาก็จะมาขายของที่เขาเตรียมมาโอ้โหเยอะแยะเลยของกินของใช้เสื้อผ้า กิฟต์ช็อปอะไรหรือว่าพวกน้ำอะไรพวกนี้มีหลายๆอย่างนะคะ ลองมาเที่ยวดูนะคะเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะมากนะคะ ก็ใครไม่อยากร้อนก็รีบมาแต่ช่วงเช้าๆนะคะ อากาศก็จะไม่ร้อน คนก็จะไม่เยอะ แต่ถ้าช่วงสายๆคนจะเยอะนะคะ มีร้านขายของมากมายเลยนะคะ ก็เลือกชมเลือกทานกันได้นะคะ ตามความชอบของแต่ละคน อันนี้ก็ร้านเขายังเปิดไม่หมดนะคะ เพราะว่าไปเช้ามากกว่านั้น ก็มีอาหารอะไรอะอร่อยอร่อยอะเกือบทุกร้านเลยนะคะ คือแล้วแต่คนชอบเลยเนาะ จริงๆก็คงอร่อยทุกร้านแหละ คือน่ากินทุกๆร้านเลยนะคะ อยากจะซื้อกลับทุกๆร้านเลย แต่ถ้าซื้อกลับทุกร้านเนี่ยคงจะไม่ไหว ตังค์หมด ตังค์หมด <laughs> Google เขาก็ไปแวะซื้ออะไรอะ อะไรเขาเรียกมันทอด นี่เราก็แวะจะมาเดินซื้อปลา ร้านนี้ปลาอร่อยนะคะ เขาทำเองนะคะ เขาเรียกทอดมัน ทอดมันปลากายนะคะ ตรงนี้ก็จะมาถ่ายรูปได้นะคะ ตรงนี้สวย เขาทำไว้ซุ้มนะคะ ทางข้างหน้านี้ก็จะเป็นทางออกนะคะ ที่เดินเข้ามาทีแรก ตรงนี้เขาก็จะทำเป็นแบบเหมือนสมัยตอนสู้รบอะค่ะ มีที่อะไรเขาเรียกอะไรอะ เป็นซุ้ม เป็นที่ดูข้าศึกอะไรพวกนี้เนาะ <laughs> แม่กูเกิลก็เรียกไม่ค่อยถูก อันนี้เดินกินแล้วค่ะ กินปลา กินปลานี่ กินปลาเห็ด เขาเรียกทอดมันแหละค่ะ จริงๆแล้วแต่แถวบ้านของแม่กูเกิลนี่เขาเรียกปลาเห็ด ปลาเห็ด <laughs> อร่อยนะ ทำเองลองไปซื้อดูนะคะ ก็ซื้อของกลับไปเยอะแยะเลย <laughs> เดินร้านไหนซื้อร้านนั้นเหมือนกัน มีปลาแดดเดียวเยอะแยะเลยนะคะ มีหลายปลาเลย ลองไปซื้อหาทานกันนะคะ ของกินมากมายนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นเนี่ยผลไม้เยอะแยะเลย ชาวบ้านเขาจะเอามาขายจากที่เขาปลูกเขาทำที่สวนของเขาอะนะคะ อาหารของกินเยอะนะคะ มีปลาเผาด้วย เดี๋ยวค่อยดูร้านปลาเผานะคะ นี่ผัดไทย ผัดไทยร้านนี้ก็อร่อยนะคะ มีขนมร้านนี้ก็อร่อยค่ะ เนี่ย วันนั้นก็ซื้อกลับมาเป็นขนมกล้วยนะคะ แล้วก็น้ำปั่นน้องเขาเมื่อกี้นี่ก็อร่อย นี่ร้านนี้ค่ะ ปลาตัวใหญ่มากค่ะ ปลาเผา ถ้าใครอยากชิมปลาเผามาซื้อได้นะคะ ที่ตลาดย้อนยุคนี่มีปลาเผาเห็นไหมคะ ตัวเบ้อเร่อเลย ตัวอย่างใหญ่อะ ตัวใหญ่มากนะคะ แต่กินคนเดียว2คนคงจะไม่หมดนะคะเนี่ยตัวใหญ่มาก วันนั้นไปพอดีเรากินอะไรหลายอย่างแล้วไงก็เลยไม่ได้ซื้อกลับ แต่นึกไปนึกมาก็วันหลังต้องไปแวะซื้อนะคะ เพราะน่ากินมากนะคะ นี่ร้านนี้ก็อร่อยนะคะ ขนมควายยิ้มร้านนี้นะคะ ร้านนี้มันจะมีขนมหีควายด้วยนะ <laughs> เพื่อนๆ แต่เราไม่ได้ซื้อนะคะ นี่ขนมหีควายเขาสมัยก่อนนะคนสมัยก่อนเขาทำเขาเรียกแบบนี้นะคะ ไม่ได้ทะลึ่งนะ แต่มันเป็นชื่อขนมจริงๆ แต่เราซื้อขนมนี่ขนมไข่เหี้ย เขาเรียกอีกอย่างหนึ่งไม่รู้ว่าเรียกขนมอะไรนะคะ แต่ที่บ้านแม่ Google เรียกขนมไข่เหี้ยนะคะ นี่ดูป๊าป๊าพ่อ Google หิ้วกลับบ้านเต็มไปหมดเลยค่ะ ของกินของฝาก มีอะไรอะมีข้าวเกรียบว่าวด้วยนะคะ เคยกินกันไหมคะ รู้จักไหมคะ เป็นขนมสมัยก่อนเนาะ คนแก่ชอบกิน เพราะมันไม่เจ็บฟันเนาะ <laughs> กินง่าย กินง่ายเคี้ยวง่าย <laughs> แม่ Google ชอบ อะไรที่แบบคนแก่คนแก่แต่แม่ Google จะชอบนะคะ ตอนนี้กำลังจะเดินออกทางออกแล้วนะคะ เตรียมจะกลับกันแล้วนะคะ เพราะว่าเดินไปรอบๆหมดแล้วจนเหนื่อยแล้วจนร้อนแล้วค่ะ ก็เลยจะกลับแล้วอิ่มแล้วนะคะ นี่หลวงพ่อกราบไหว้ได้นะคะ ด้านซ้าย ตรงนี้ก็มีตรงทางเข้าเขาเข้ามาเนี่ยค่ะ เขาจะมีพวกกระต่าย พวกแพะเนี่ยค่ะ เราเอามาเอาอาหารมาให้ เอานมมาให้ เอาผักเอาหญ้ามาให้ได้นะ ตรงม้านี่ก็ได้นะคะ มาถ่ายรูปได้ แล้วก็จะมีเห็นควายไหมคะ บัฟฟาโลด้านหน้า นี่ Google ปีเข้ามาแล้ว Google อยากถ่ายรูปกับควาย นี่ควายตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ ตรงเนี้ยเราสามารถทำบุญให้เขาได้นะ ตรงที่คอเขาจะมีแขวนตะกร้า ตะกร้าน้อยเขาเรียกอะไร กระชัง กระชัง กระชังที่เขาไว้ใส่ปลานะคะ เวลาไปหาปลานะคะ อันนี้เขาก็เอามาใส่ เวลาใครจะทำบุญให้ก็เอาใส่ในกระชังนี้เลยนะคะ ลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งนะคะว่าเขามีเสื้อผ้าให้เช่าใส่ถ่ายรูปเลยนะคะ เสื้อผ้าแบบเป็นชุดไทยอะค่ะนะคะ ใครอยากใส่ถ่ายรูปก็ไปเช่าได้นะคะ หรือไปซื้อก็ได้ น่าจะมีขายด้วยนะคะ คุ้นๆว่าเขามีขายด้วยนะคะ ตรงนี้เขาทำใหม่นะคะ เข้าไปไหว้หลวงพ่อได้นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ด้านในนะคะ เนี่ยแม่ Google ไม่ได้เข้าไปนะ เพราะเคยไปที่งานแต่ก่อนหน้านี้จะมีงานด้วยนะคะ งานประจำปีของเขาแม่ Google เข้าไปไหว้แล้วนะคะ ก็เลยไม่ได้เข้าไปนะคะ นี่ก็เดินออกมาเตรียมจะกลับกันแล้วนะคะ ก็เดินผ่านก็ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะ บริเวณวัดของเขาสวยงามมาก แล้วก็มีพระองค์ใหญ่ด้านซ้ายนะคะ องค์เบ้อเร่อเลยสีขาวนะคะ สวยมากเลยเขาปั้นไว้เห็นไหมคะ แล้วก็มีเจดีย์ด้านหลังนี่ก็สวยนะคะ โบสถ์ที่ตรงนี้ที่เขามีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ด้านในเนี่ยก็สวยมากนะคะ เข้าไปเย็นๆเลยนะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็มีปืนใหญ่นะคะ ตั้งโชว์ไว้ Google เขาชอบเขาอยากเล่น วิ่งเข้าไปเลยอะบอกระวังปืนยิงลูกออกมาหน้าหงายนะ <laughs> เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็เข้าไปกราบไหว้บูชาทำบุญกันได้นะคะ เขามีจุดที่ไปกราบไหว้ขอพรบูชาหลายจุดเลยนะคะ หรือว่าทุกคนจะมาขอพรอะไรก็ได้เกี่ยวกับ ส่วนมากเขาจะดังเกี่ยวกับพวกทหารนะคะ แบบ ถ้าใครไม่อยากติดทหารอะไรเงี้ยก็มาขอได้ เพราะจะเกี่ยวกับพวกนักรบเนาะ แล้วก็จะมีว่าถ้าเกิดว่าขอพรได้ เราก็ไปหาบน้ำให้เขา จะบนกี่หาบก็ได้นะคะ เราจะไปหาบเองหรือไปจ้างเขาหาบก็ได้ เขาจะมีทางด้านขวาเนี่ยค่ะ จะมีหลวงพ่อธรรมโชตินะคะ อยู่ทางด้านขวา แล้วก็จะมีสระน้ำเก่าแก่อยู่ทางด้านขวานะคะ แม่ Google ไม่ได้เดินไปถ่ายให้ดูนะคะ ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะคะ เราไปสามารถไปขอพร ไปบนได้นะคะ ว่าต้องการให้ช่วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถไปบนกันได้ พอได้แล้วก็มาแก้บนกันได้นะคะ อันนี้จะเป็นทั้งข้างหลังวัดนะคะ เราจะเดินจอดรถไว้หลังวัด เห็นเจดีย์ไหมคะ เจดีย์ด้านหลังพระ สวยมาก เขาทำไว้แบบ ละเอียดสวยงามมากนะคะ เขาลงสีไว้แต่ละเจดีย์เนี่ยสวยๆนะคะ แม่กูเกิ้ลชอบมากเลย ด้านหลังนะคะเพื่อนๆจะมีห้องน้ำด้วยนะคะ ตรงมาด้านหลังเลยค่ะ ที่ถ่ายเนี่ยถ้าเพื่อนๆหาห้องน้ำเดินตรงมาตรงด้านนี้เลยนะคะ จะมีห้องน้ำเยอะมากนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย